สวัสดีชาวแก๊ง BeeTrip ทุกๆคนนะคะ วันนี้เล็กจะพามาเดินเที่ยวตลาดวังหลังค่ะ ตลาดจะอยู่ซอยข้างๆโรงพยาบาลศิริราชนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ เราเดินข้ามมาจากฝั่งโรงพยาบาลศิริราชนะคะ จะตรงกับวังหลังซอยหนึ่งค่ะ ซึ่งตรงบริเวณนี้นะคะ จะอยู่ติดกับท่าน้ำวังหลังค่ะ มาเดินตอนช่วงเที่ยงๆ คนก็จะเยอะค่ะ ร้านขายลูกชิ้นทอด ดูสะอาด น่ากิน ร้านขายขนมของแห้ง ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นร้านคาเฟ่อเมซอน คอกาแฟไม่ควรพลาด เดินไปเรื่อยๆ อันนี้อาจจะเดินช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าคนเยอะค่ะ จะค่อยๆเดินไปได้เป็นจุดเป็นจุด ร้านนี้เป็นร้านซูชิเจ้าดังค่ะ คือร้านซูชิวังหลัง เขาจะมีที่นั่งด้านในให้ด้วยนะคะ เราสามารถ เอ่อ ซื้อ สั่งซื้อของด้านหน้าค่ะ แล้วเข้าไปนั่งทานในร้านได้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปนั่งในร้านนะคะ เราเดินขึ้นไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะมีร้านข้าวราดแกงนะคะ ดูสะอาดน่าทานมากเลยค่ะ เราก็สั่งเข้าไปนั่งทานในร้านได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็มีซูชิเป็นคำๆ อันนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ Bear House ค่ะ เป็นร้านเหมือนร้านน้ำอะค่ะ ชานมไข่มุก ร้านกาแฟ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้เองค่ะ จุดนี้ก็จะมีร้านขายน้ำหลายๆร้านติดกันเลยนะคะ เดี๋ยวแวะซอยแรกกันก่อนค่ะ ซอยนี้จะเป็นทางขึ้นจากท่าน้ำวังหลังนะคะ ก็จะมีของขายเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องเป็นห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของขายเยอะค่ะ มีเสื้อผ้า มีขนม อันนี้ก็เป็นพวกจิวเวลรี่ เสื้อผ้าค่ะ ของจุกจิก เครื่องประดับ เสื้อผ้า นี่ก็เสื้อผ้า กระเป๋า ส่วนนี้ก็เป็นร้านอาหาร อันนี้จะอยู่ด้านล่าง ติดกับทางขึ้นท่าน้ำวังหลัง เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูตรงบริเวณทางขึ้นท่าน้ำวังหลังกันค่ะ จุดนี้จะเป็นทางขึ้นสำหรับคนที่นั่งเรือข้ามฟากมานะคะ ส่วนทางลงค่ะจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ที่นี่เขาบริหารจัดการดีค่ะ แยกขึ้นคนละฝั่งนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้งานค่ะ หลังจากแวะไปดูท่าน้ำมาตอนนี้ก็มาเดินเที่ยวต่อกันนะคะ ก็จะเป็นไก่ย่างห้าดาว ร้านขายน้ำ ขวามือก็จะเป็นวังหลังเบเกอรี่ ขายขนม ร้านเมี่ยงคำ ขนมสายไหม อันนี้ขนมแห้ง ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเสื้อผ้า ขวาก็จะเป็นขนมแห้ง เสื้อผ้า รับทำกุญแจ ขายเสื้อผ้า อันนี้กล้วย รถเข็นผลไม้ ขายเสื้อผ้า อันนี้ก็ขายพวกน้ำ เครื่องดื่ม ขายกระเป๋า ขายเสื้อผ้า ช่วงนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าหลายๆร้านติดกันเลยค่ะ อันนี้มีขายรองเท้า นี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า มีทั้งเสื้อผ้าของเด็กของผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นรองเท้า เป็นกระเป๋า อันนี้จะเป็น รับดูดวง อันนี้ขายผลไม้ เป็นผลไม้สดนะคะ ลูกชิ้น ขายน้ำผลไม้ ร้านขายอาหาร ขายเสื้อผ้า ขายเครื่องดื่ม
ไม่แน่ใจว่ามีป่ะนะ
ตอนเดินก็เพลินมากละลานตาไปหมดเลยค่ะ ร้านขายเต็มเลย อันนี้รับดูดวงค่ะ ดูผ่านไพ่นะคะ อันนี้เคสโทรศัพท์ อันนี้เสื้อยืด หมวก เสื้อผ้า ฝั่งซ้ายก็เป็นร้านอาหาร อันนี้ร้านแว่นตา อันนี้ร้านเครป มีร้านทำเล็บ ร้านขายกล้วยทอด ร้านขายเครื่องดื่ม นี่ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ มีอาหารตามสั่ง มีก๋วยเตี๋ยว ร้านดูโบราณโบราณนิดนึงค่ะ ถ่ายรูปได้สวยเลยค่ะ เมนูอาหารนะคะ ร้านนี้ก็สุดทางเดินซอยแรกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินต่อกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะถ่ายร้านค้าให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆสนใจก็แวะมาเที่ยวกันค่ะ มีร้านขายของกินของใช้เยอะมากจริงๆค่ะ ละลานตาไปหมดเลย เดินช็อปได้ทั้งวันเลยนะคะ อย่างด้านขวามือนี่ก็เป็นร้านขายอาหารค่ะ ซ้ายมือก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายกระเป๋า ชุดเด็ก เสื้อผ้า ยังมีห้องว่างให้เช่าด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ข้าวขาหมู
ขอบคุณค่ะ แบ่งปันน้ำใจ ให้แด่ผู้พิการทางสายตา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ตามกำลังศรัทธา
ร้านก๋วยจั๊บยวน ร้านขายชุดยีน ร้านขายเสื้อผ้า ตรงนี้เราเดินย้อนกลับจากที่เดินมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ร้านขายรองเท้า ร้านขายเสื้อผ้า ร้านวิปครีมในตำนาน ร้านขายเสื้อผ้า เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูอีกแยกหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ร้านของกิน เยอะมากจริงๆค่ะ เดินได้ทุกตรอกซอกซอยเลยนะคะ มีร้านทุกร้านเลยค่ะ อันนี้ชุดชั้นในซาบีน่า ร้านสเต็ก ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ร้านขายรองเท้า ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายอาหาร ร้านขายเสื้อผ้า อันนี้เป็นชุดเด็กนะคะ นี่ก็เป็นชุดเด็กค่ะ ชุดว่ายน้ำ ร้านขายหวีนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าค่ะ ร้านขายเสื้อผ้า อันนี้เป็นชุดเด็กนะคะ ขวามือก็ขายผ้าขนหนู ขายขนม ขนมไทยค่ะ อันนี้ขายของกิฟต์ช็อปค่ะ ขายอาหาร ก๋วยเตี๋ยวหลอด เดี๋ยวเราลองไปสั่งทานกันนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ หนึ่งกล่อง สี่สิบห้าบาท แล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแคะค่ะ เดินหาตั้งนาน อยู่นี่นี่เอง ดูร้านสะอาดมากเลยค่ะ
แตงโมหวานหวานจ้า แพ็คละร้อยยี่สิบจ้าหวานอร่อย
รสชาติพอใช้ได้ค่ะ มีที่นั่งทานในร้านให้ด้วยนะคะ ถ้าใครแบบเหมือนเดินเมื่อยๆแล้วหิว ก็มาสั่งทานค่ะ ตรงนี้ก็มีนวดแผนไทยค่ะ ร้านขายชุดชั้นใน ขายหมวก
เป็นไดฟุกุ เอาป่ะ
ตรงนี้ร้านขนมค่ะ เป็นเบเกอรี่ โอ้ หน้าตาน่าทานมาก ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ เราซื้อกลับมาทานที่บ้าน เค้กส้มเนี่ยอร่อยมาก ออกเปรี้ยว สำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานนะคะ อร่อยแนะนำค่ะ กับอีกอันนึงคือจะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ อันนี้ดีค่ะ ไม่ค่อยหวาน ร้านนี้อร่อยเลยนะคะ ใครมาก็อย่าลืมแวะมาซื้อทานกันค่ะ มีมาการองด้วย ตอนนี้เรากำลังเดินกลับแล้วนะคะ เพราะเดินไปสุดทางเดินแล้วค่ะ มีร้าน อันนี้ร้านผลไม้สดค่ะ ตอนนี้ก็เดินวนจนเหนื่อยแล้วนะคะ กำลังเดินทางกลับแล้วค่ะ เดินต่อไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็ร้านขายขนมค่ะ ร้านขายน้ำ วังหลังเบเกอรี่ค่ะ ร้านขายของแห้งค่ะ ถึงทางออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ทาง BeeTrip ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
แท็กซี่ เรียกได้เลยว่า